สวัสดีค่ะ Wilaibrands นะคะ วันนี้นะคะมารีวิวเข็มกลัดเพชรให้ชมกันเลยนะคะ เข็มกลัดเพชรตัวนี้นะคะ นี่เป็นเพชรคริสตัลสวยมากๆนะคะ จาก 350 บาทนะคะ วันนี้จัดรายการโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 250 บาทนะคะ 250 บาทนะคะ พิเศษนะคะ แถมเจลนะคะ เจลถนอมผิวนะคะ ผิวมืออีก 1 ขวดกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถ capture นะคะวิดีโอนี้มาได้เลยนะคะ นี่คือลายที่ 1 นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขนาด 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้วนะ สวยมากๆนะคะ เล่นไฟได้ดีสีระยิบระยับแบบนี้เลยนะคะ ติดอกเสื้อไปทำงานได้ค่ะ ออกงานออกการได้ค่ะ ตัวนี้นะ ตัวถัดมาค่ะ ตัวถัดมานะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ ช่อรวงข้าวนะคะ แต่งโบด้านล่างแล้วมีตุ้งติ้งด้วยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ จาก 350 บาทวันนี้จัดรายการเหลือเพียง 250 บาท และพิเศษแถมเจลมูลค่า 250 บาทไปด้วยเลยนะคะ เป็นเจลถนอมผิวนะคะ พร้อมชำระล้างแบคทีเรียไปในตัวด้วยนะคะ เป็นเจลถนอมผิวเนื้อฟ้าอำพันแบบนี้เลยนะ สีสวยงามมากๆ กลิ่นหอมละมุน แล้วก็เป็นไฮจีนิกนะคะ กันแพ้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะ ทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้นะคะ ยิ่งใช้มือยิ่งนุ่มยิ่งสวยนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถ capture มาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ